ต้องถือหุ้นกี่วันถึงจะได้รับเงินปันผล สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมช่อง stockyinvestor นะครับ ก็มีคำถามเข้ามาครับจากเพื่อนๆว่าต้องถือหุ้นกี่วันถึงจะได้รับเงินปันผล โดยเอาไลน์คร่าวๆวันนี้ก็จะมีถึงสามหัวข้อนะครับ โดยที่หัวข้อแรกก็คือปันผลคืออะไร หัวข้อที่สองก็คือเราจะได้รับเงินปันผลได้อย่างไร แล้วก็หัวข้อสุดท้ายครับ หัวข้อที่สามก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการดูว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยปันผลเท่าไหร่และปันผลเมื่อไหร่ครับ เริ่มที่หัวข้อแรกนะครับก็คือปันผลคืออะไร ปันผลเนี่ยครับก็คือเงินที่บริษัทเนี่ยจ่ายคืนผู้ถือหุ้น โดยที่เงินในส่วนนี้ก็เกิดจากกำไรของบริษัท ซึ่งปันผลที่ดีนั้นก็คือควรเกิดจากเงินที่บริษัทสามารถทำได้ และส่งคืนให้ผู้ถือหุ้น โดยที่กำไรตรงเนี้ยควรจะเป็นกำไรที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง ไม่ใช่กำไรที่มาแบบชั่วครั้งชั่วคราว หรือว่าเป็นการยืมหรือกู้เงิน โดยที่มีบางบริษัทนะครับในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถึงกับเป็นหนี้เป็นสินเพื่อเอาเงินมาจ่ายปันผล แบบนี้ครับก็จะถือว่าเป็นเงินปันผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปันผลที่ดีนะครับควรจะมาจากกำไรของบริษัท เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาใช่ไหมครับว่าธุรกิจที่เราเข้าซื้อเนี่ยมีกำไรหรือเปล่า แล้วก็กำไรนั้นมั่นคงหรือเปล่านะครับ หัวข้อที่สองนะครับเราจะได้ปันผลได้อย่างไร ง่ายมากเลยครับ ก็คือแค่เราต้องซื้อหุ้นตัวนั้นก่อนที่จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี โดยที่ถ้าเราซื้อหุ้นหลังจากขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เราจะไม่ได้ปันผลนะครับ ถ้าสมมติว่าเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เนี่ยขึ้นวันที่ สิบ พฤษภาคม แล้วเราอ่ะซื้อหุ้นก่อนที่จะถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม อาจจะเป็นวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราถือหุ้นตัวนั้นจนกระทั่งถึงวันที่ สิบ พฤษภาคม แล้วเราขายหุ้นตัวนั้นเลย ตั้งแต่ตอนที่ตลาดเปิด เราก็ยังสามารถได้รับเงินปันผลตรงนั้น แต่ถ้าเราไปซื้อหุ้นตัวนั้นในวันที่ สิบ พฤษภาคมอย่างนี้ครับ เราจะไม่ได้รับเงินปันผล แล้ววันขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เนี่ยเราจะดูได้อย่างไร ก็นำไปสู่หัวข้อที่สามครับ คือเครื่องมือที่ใช้ในการดูหุ้นปันผลนะครับ หัวข้อนี้ผมจะแบ่งเป็นสองเว็บนะครับ ก็คือเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นเว็บที่เป็นของตลาดหลักทรัพย์ คนส่วนใหญ่จะใช้เว็บนี้ครับ เพื่อดูว่าเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เนี่ยขึ้นวันไหน จะเข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงไปครับ โดยตัวอย่างอันนี้จะเป็นตัวอย่างหุ้น ซี พี โอ นะครับ ก็วันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี จะเป็นวันที่ ห้า พฤษภาคม จ่ายเป็น ศูนย์จุดเก้า บาทต่อหุ้น ก็คือถ้าคนมีหุ้น ซี พี โอ อยู่ หนึ่งร้อย หุ้น ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้า บาทต่อหุ้น ก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดเก้า คูณหนึ่งร้อย หุ้นนะครับ ก็คือ เก้าสิบ บาทครับ โดยถ้าเลื่อนลงมาดูนะครับ ถ้าเป็นในของปีที่แล้ว อันนี้ของปี หกสิบสาม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน จะเป็นวันขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี โดยจ่ายเงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อหุ้นนะครับ โดยเพื่อนๆสามารถแก้เป็นหุ้นตัวอื่นได้นะครับ โดยการที่เปลี่ยน description ข้างบนเหมือนกันครับ อย่างผมลองสมมติว่าจะใส่เป็นหุ้นปตทนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหุ้นปตทแล้วครับผม ต่อไปผมจะพาไปดูเว็บที่ผมใช้ดูเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ว่าขึ้นวันไหนนะครับ แบบง่ายกว่าเว็บเซ็ตนะครับ ซึ่งก็คือเว็บสยามชาร์ตครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหุ้น ซี พี โอ เหมือนกันนะครับ เราก็จะเลื่อนลงมาดูในส่วนของประวัติการปันผลนะครับ จะเห็นได้ว่าเว็บสยามชาร์ตเนี่ยจะมีข้อมูลหุ้นย้อนหลังทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ลงไปจนถึงปี สองพันสี่ เลยนะครับ เราก็จะมองได้ค่อนข้างง่ายกว่าเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ โดยเพื่อนๆก็จะสามารถเข้าไปเปลี่ยนตรงชื่อหุ้นได้ในส่วนของข้างบนนะครับ โดยผมจะลองสมมุติใส่เป็นหุ้นปตทนะครับ หุ้นตรงนี้ก็กลายเป็นของหุ้นปตทแล้วครับ สุดท้ายนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ